สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาให้ไอเดีย แบ่งปันเกี่ยวกับเรื่อง ทำไมลูกไม่เชื่อฟังพ่อแม่ พ่อแม่บางคน ก็ลำบากใจทำไมนะทำไมลูกฉันเนี่ยไม่เชื่อฟังฉันเลย นะแล้วลูกบางคนก็ ไม่ใช่หนูไม่เชื่อฟังหรอกค่ะ เป็นเพราะว่า สิ่งที่เวลามาบอกหนูเนี่ยเวลาที่มาบอกหนูเนี่ยหนูอาจจะไม่ชอบในคำพูดหรือน้ำเสียง หรือ อะไรบางอย่างหรือกิริยาท่าทางของ ผู้เป็นพ่อแม่นะที่ พยายามจะบอกหรือสั่งการลูกๆอย่าลืมนะว่าสมัยนี้เนี่ยอย่าคิดว่าเราอ่ะเป็นพ่อแม่ได้อย่างเดียวนะไม่ใช่ เราอ่ะต้องเป็นทั้งพ่อแม่เป็นเพื่อนเป็นได้ทุกอย่างให้กับเขาเพราะว่ายุคสมัยเนี่ยมันเปลี่ยนไปหมดแล้ว นะมันไม่ใช่สมัยยุคสมัยโบราณโบราณแล้วที่แบบว่า คนเป็นพ่อเป็นแม่เนี่ยสั่งให้ลูกทำอะไรก็ต้องทำ อะไรอย่างนี้ใช่ไหมแล้วเสร็จแล้วก็ไม่ดูเลยว่าเขาเนี่ย นะคนเป็นลูกเนี่ยเขาจะอารมณ์ไหนเขาอารมณ์หงุดหงิดอยู่หรือเปล่าหรือเขา มี เขาเรียกอะไรเป็นเวลาไหนของเขา เหมือนเราแหละใจเขาใจเรา ลูกก็เหมือน เขาเรียกอะไรคือมันต้องให้เกียรติซึ่งกันและกันนะอย่าคิดว่าเขาเป็นแค่เด็ก ไม่ใช่นะพ่อแม่ผู้ปกครองทั้งหลายอยากจะฝากไว้เลยนะตรงนี้ว่า บางทีเนี่ยเราก็ต้องเข้าใจความเป็นลูกของเขาด้วยว่า ตอนนี้เขาต้องการเวลาของเขานะเขาอยากเล่นหรือว่าเขาอยากทำอะไรของเขา แล้วเสร็จแล้วอ่ะเราอ่ะไปออกคำสั่ง ให้เขาอ่ะทำนู่นทำนี่ทำนั่น เหมือนเราอะค่ะเหมือนตัวเราเนี่ยสมมุติว่าณตอนนี้เราเป็นเด็ก ตรงกันข้าม บ้าง <laughs> ลูกอ่ะเขามาสั่งให้เราทำอะไรเนี่ย เราก็ต้องหงุดหงิดหรือว่าเราก็ไม่อยากที่จะทำถ้าเราใช้น้ำเสียงหรือภาษาหรือคำพูดนั้นๆเนี่ยให้เขาทำนู่นทำนี่ นี่แหละค่ะ นะเขาก็เลยไม่อยากฟังเขาก็เลยไม่เชื่อ เขาก็เลยไม่ทำตาม ประมาณนั้นนะอยากจะฝากผู้ปกครองพ่อแม่ทุกคนเลยว่า จริงๆแล้วเนี่ยลูกเขาไม่ใช่ว่าเขาไม่อยากเขาไม่เชื่อฟังหรอกค่ะเขาอะเชื่อฟัง เขาอยากเชื่อฟังแต่ถ้า ภาษาน้ำเสียง อารมณ์ตอนที่เราอะบอกเขาคุยกับเขาให้เขาทำเนี่ย มันเป็นยังไง นะอยากจะฝาก กับทุกๆท่านเลยทุกๆคนเลยที่ว่าลูกไม่เชื่อฟังพ่อแม่จริงๆแล้วเนี่ยไม่จริงหรอกค่ะที่เขาไม่เชื่อฟังเขาเป็นเด็กดีเป็นเด็กน่ารัก นะ แต่เราอะ รู้สักหน่อยว่าเขาอะ ต้องการอะไร แล้วเป็นพวกเดียวกับเขา เขาจะทำตามเราแล้วก็เขาจะเป็นเด็กดี ได้โดยอัตโนมัติ เขาก็จะยินดีทำตามที่เราบอกแล้วก็เราไม่ไปเผด็จการเนาะก็เหมือนนะตอนนี้รัฐบาลหรือว่าใครก็ตาม <laughs> หรือใครก็ไม่รู้นะเขามาสั่งการคุณอะ นะใจเขาใจเรา ไม่มีใครหรอกค่ะอยากทำ เขาก็อยากจะดื้อกับคุณนั่นแหละ โอเคไหมคะ